ครับ ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆ ทุกคนนะครับ วันนี้จะมาเล่าเรื่องที่เป็นความสุขในชีวิตให้ฟังนะครับ สำหรับคนที่ปฏิบัติได้นะ มีมหาเศรษฐีคนหนึ่ง อยากจะเลือกลูกสะใภ้ให้กับลูกชายตน ก็เลยทำการนัดสาวๆ ที่จะมาเป็นลูกสะใภ้ให้เข้ามาทำการคุยกัน เพื่อจะหาคนที่เป็นลูกสะใภ้ที่มีความรู้ แล้วก็เป็นคนดีให้แก่ลูกชายตน ก็ถามลูกสะใภ้คนที่หนึ่งว่า ถ้าข้าพเจ้าให้ปลาเค็มหนึ่ง ให้ปลาตัวหนึ่ง ท่านจะเอาไปทำอะไร ลูกสะใภ้คนที่หนึ่งก็บอกว่าเอาไปทำเป็นปลาเค็ม จะได้กินนานๆ คนที่สองก็บอกว่าเอาปลาไปทำปลาร้า จะได้กินนานๆ แต่คนที่สามบอกเอาไปแกง แกงมันก็หมดอะดิ เพราะมันแกงกินได้แค่มื้อเดียว ท่านเศรษฐีก็ถามว่า คนที่หนึ่งก็คิดดี คนที่สองก็คิดดี คนที่สามเนี่ยทำไมเอาไปแกง แกงแล้วจะได้ประโยชน์อะไร คนที่สามเลยบอกว่า ถ้าแกงเสร็จเราเอาไปแจกคนรอบๆ ข้างบ้านเราเนี่ย ให้เขาได้กินแกงปลาเราเนี่ย ให้ไปเท่าไหร่ก็ไม่มีวันหมด ดังที่เศรษฐีบอกว่า ปลาหนึ่งตัวเนี่ยจะทำยังไงให้กินได้นานๆ ไม่มีวันหมด ก็คือการแจกให้บุคคลอื่นได้กินอร่อยกับเรา แล้วเขาก็จะเอากลับมาให้เรา เพราะฉะนั้นจึงกินไม่มีวันหมด อันนี้ก็เช่นกันนะครับ ที่บ้านผมขายถุงละ 50 บาท หมูก็แพง แต่ให้เยอะเลยนะครับ เนี่ยดูดิ คืบหนึ่งอะ มีแต่หมู เรียกว่าหมูตกครกนะฮะ ส่วนอันนี้มาจากงานศพนะครับ เขาแจกในงานเพื่อให้คนที่รับนั้นน่ะเอาไปกิน เป็นการอุทิศบุญให้แก่คนที่ตาย คือคนที่ตายได้อานิสงส์แห่งความอิ่ม คนกินอิ่มจะได้ไม่เจ็บไม่ป่วย มีสุขภาพแข็งแรง มีกำลังไปทำงานได้ หารายได้ได้ ก็ถือว่าเป็นบุญอันยิ่งใหญ่ เมื่อพระคุณท่านสวดพระอภิธรรมแล้ว เรียกว่าเป็นการทำบุญ แต่การเอาของมาให้ที่แขกได้กินได้อยู่น่ะ เรียกว่าเป็นการทำทาน นี่ก็คือได้มา นี่ก็คือชนิดเดียวกัน คือกินไม่หมด เราก็ต้องระลึกถึงบุคคลที่เขาให้มา ก็คือญาติพี่น้องเขาที่ทำแล้วเอามาแจก เราก็ระลึกถึง แต่อันนี้สิ ตรงเป้าประเด็นเลย ก็คือผมวันนั้นจะไปกินน้ำจันทร์กัน อยากสนุกก็เลยไปกินน้ำจันทร์ แม่บ้านก็เลยเอาแกงใส่ชามไปเนี่ย โดยที่เอาไปกินกัน ก็เอาไป พอไปเสร็จแล้วนั่งกินกันแล้วมันไม่หมด เจ้าของบ้านเขาก็ได้กินด้วย นั่งกินข้าวด้วย ชามก็ยังอยู่ที่บ้านเขา เพราะใส่ชามไป พอวันเนี้ยเราไปแวะเพื่อไปธุระ เราก็เลย คุยกัน พอคุยเสร็จเราจะกลับ เขาก็เอาแกงใส่ถุงมา นี่ไงครับ แกงใส่ถุงมา กับข้าวใส่ถุงมาให้เรากิน ซึ่งเราก็จะได้กินกับข้าวถุงนี้ จึงเรียกว่าเราให้นะ เขาก็ให้กลับ จึงเรียกว่ากินเท่าไหร่ก็ไม่มีวันหมด ถ้าเรายังให้ไปอีก มันก็จะกลับมาอีก เป็นอยู่อย่างนี้ เพราะฉะนั้นคนไทยสมัยก่อน เขาคิดอย่างนี้ เขาทำอย่างนี้ คนที่อยู่รอบข้างจึงกลายเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน เพราะฉะนั้นที่ผมมาทำวิดีโอตรงนี้ เผื่อใครได้ฟังแล้วเกิดความรู้สึกนึกย้อนกลับไปสู่อดีต คือต้องช่วยกัน แล้วเราจะได้ความรักจากคนอื่นกลับมาหาเรา เมื่อเราให้เขาก็ต้องให้กลับ ไม่มีบุคคลใดที่จะเป็นผู้รับได้ยาวนาน เพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่านนะครับ ได้ชมแล้วมีความรู้ร่วมกัน มีความคิดร่วมกัน แล้วก็มีความสุขในชีวิต เหมือนกับผมมีความสุขร่วมกัน ก็ขอสวัสดีครับ